เฮ้ย แม่ปรางนะแม่ปราง
แม่ปรางก็คืออเจ้านั่นเอง
คุณพี่ถึงได้รักแม่ปรางมากกว่าลูกคนอื่นใช่ไหมเจ้าคะ คุณพี่ลำเอียง
<laughs> คุณแม่ก็ยังรักแม่แก้วมากกว่าหลานคนอื่นๆเลยนะ อเจ้าก็เช่นกัน รักพ่อเรืองกับพ่อฤทธิ์มากมายไม่ใช่หรือ
นะ มาหาว่าข้าลำเอียงอีก
ตั้งชื่อเหมือนคนรักเก่าของอเจ้าไม่ใช่หรือ
นึกว่าจะไม่หึง จะไม่ทวงถามเสียแล้ว
ข้าหึงหวง แต่ข้าเห็นใจ คนผู้นั้นจะต้องเจ็บช้ำมาก ที่ต้องพลัดพรากจากอเจ้ามา เพราะหากเป็นข้า ข้าคงจะทานทนแทบไม่ได้เป็นแน่
แล้วคุณพี่ไม่อยากรู้หรอคะ ว่าเรืองฤทธิ์เป็นใครในชาตินี้
ผู้ใดกัน พ่อเรืองก็ไม่ใช่นี่
เมื่อตอนข้ากลับไป ข้าเห็นร่างที่อยู่ข้างในเรืองฤทธิ์
คุณพี่
ฉันรักแกมานานมากนะเกด ตั้งแต่
ตั้งแต่สามร้อยกว่าปีมาแล้วเหรอคะคุณพี่ เรืองฤทธิ์ คือคุณพี่จริงๆเหรอคะ
ข้ากระนั้นหรือ
เจ้าค่ะ ที่ข้าได้มาเกิดใหม่ในอดีตอย่างนี้ อาจเป็นเพราะเรืองฤทธิ์ที่บวชให้ข้า ข้าจึงตั้งชื่อลูกของเราเอาไว้ระลึกถึง ว่าพ่อ รักแม่ของเขาขนาดไหน ถึงกับพลิกฟ้าพลิกดิน มาจนคู่กันได้
หากเป็นบุพเพสันนิวาสแม้จะกี่ภพกี่ชาติ พี่ก็มั่นใจ ว่าพี่จะติดตามเคียงคู่อเจ้าทุกชาติไป แม้แต่ในชาติหน้าของอเจ้าก็ตาม
ชาติหน้า คุณพี่รู้หรือไม่คะ ว่าข้าจะเกิดเป็นม้าน้ำ
ม้าน้ำ อ๋อ ม้าน้ำ พี่ก็จะเกิดเป็นม้าน้ำตัวผู้ ใช้หางเกี่ยวม้าน้ำตัวเมีย แล้วดำลงไปใต้สมุทร ครองคู่กันชั่วนิรันดร์ ดีหรือไม่
เพียงชาติใดถ้าเราไม่อาจได้คู่กัน ในชาตินั้นจะยอมเปลี่ยวใจถ้าไร้ เธอ จะชาติใด